สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน พบกันเช่นเคยค่ะที่ช่อง Sawitta Channel อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
You can get some.
หัสวีวีวีหัสวีวีวีหัสวีวีวี
ถามว่าแปลว่าอะไร
ชอบช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย